จับลง จับ เอาดิ จับลงดิ ดึงลงมา นอนลงเอียงลง เออ
โอ้ย
เอา นอนนิ่งๆ
น้องพลอยมาแล้วครับผม อาบน้ำเย็นสบายไหมลูกหืม อาบน้ำเย็นสบายไหมครับ
นั่งลงนอนลงดิเฮ้ย ลุก เอา
เด็กดีมากค่ะ นอนให้อาบน้ำค่ะ คุณพี่สุวรรณี ไหนมีเหาตรงไหนขัดเยอะๆเลยพี่เดียว
ออกหมดแล้ว
ออกหมดแล้วเหรอ
เรียบร้อยทุกอย่าง
หนูไปติดกับใครมาล่ะลูกฮะป้าจิ๋มก็ไม่มีเหาอ่ะ หนูไปติดกับใครมาล่ะลูก
เอา
ใช่ค่ะ อาบน้ำนอนเลย
เอา
เดี๋ยวตัวสูงกว่านี้ก็จะต้องอาบน้ำแล้วค่ะ ยืนอาบให้ไม่ได้ ฉีดไม่ถึงนะคะสายยาง มาแล้วค่ะ อาบน้ำสบายตัวเลยครับ
ไปไป ไป ไปดีๆ ไปดีๆไม่เอา
อะไรจะพ่นน้ำให้พี่อ้อมเหรอ เอาพ่นสิ <laughs>
ตักดิตัก ตักดีๆ
น้ำหนูตักแค่นั้นมันจะโดนพี่อ้อมไหมล่ะลูกฮะ เอ้ย เก่งมาก
ตักดิตักตักไหมเนาะ
ไหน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 
เป่า เป่าดิเป่า
เป่า
เออตักไหม
เก่งมาก จะไปสาดน้ำสาวที่ไหนล่ะลูกฮะ
เป่า เออเอาเต้นเอาเต้นเอา
ซ้อมไปปะ เอ่อ ไปสาดน้ำสาวที่ไหนล่ะลูกหื รอสงกรานต์นะครับ รอสงกรานต์ช้างหนูจะไปปะแป้งสาวเหรอลูก ไปสาดน้ำให้สาวเหรอครับ
ตักเนาะ บนสูง บนสูงเป่า เป่า เออ
พี่อ้อมเปียกแล้ว พลอยพอ
ไปบราน
ไป
เล่นดินก่อนเดี๋ยวแม่มาอาบน้ำ
เย็นทั้งพลอยเย็นทั้งพี่อ้อมเลยนะคะ วันนี้ เอาป้าจิ๋ม
อย่าติดมันนานอย่าติดมันนานลูก
ใจเย็น <laughs> ใจเย็นป้าจิ๋ม เอาเอาเอาป้า โอ้ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยลูกเอ้ยป้าเอ้ย ติดร้านก็ติดแรงนะคะ ติดคักติดแน่ พี่ออมจะเข้าไปยืนตรงไหนดีพลอย โทรศัพท์มันจะดับ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวอ้อมวันนี้อ้อมมาคนเดียวนะคะ ไม่มีผู้ช่วย เดี๋ยวอ้อมขออนุญาต มาเอากล้วยก่อน ใจเย็นลูก เดี๋ยวพี่อ้อมเอากล้วยไปให้ ถอยก่อนถอย ถอยก่อนถอย ถอยก่อนเร็ว พี่อ้อมเข้าก่อน ถอยถอยถอย
โอ้ย
เดี๋ยวป้าจิ๋มเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
มา มามามา ยืนนะ ยืนนะ ยืนนะ
เดี๋ยวพี่อ้อมขอเข้าทางนี้ เอ้า
มา
<laughs> จะมาขโมยกล้วย ป้าจิ๋มอย่าเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้อมเข้าไปพลอย เดี๋ยวพี่อ้อมเข้าไปใจเย็นรอก่อนครับ รู้แล้วครับ รู้แล้วครับ รอก่อนพี่อ้อมเข้าข้อก่อน
บอกไปเลย ออก มา
โอ๊ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พลอยแย่งกล้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยเดี๋ยวลูก อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ เอาเอาเอาไม่มีคนป้อนด้วยวันนี้ ใจเย็นลูกใจเย็น ค่อยๆกินสิลูก ค่อยๆกินครับ เนี่ยไม่เอาค่อยๆกินครับ อ่ะ ห่วงกินมากเลยนะคะน้องพลอย เดี๋ยวนะคะอ้อมขออนุญาตลองวางดูก่อน น้องพลอยเล่นดิน เล่นดินแล้ว ใจเย็นลูกค่อยๆกิน ตกตกตกเก็บเก็บ เก็บเร็วเก็บเร็วอือเดี๋ยวไก่แย่งเดี๋ยวไก่แย่ง เอ้า อ้าวพี่คำล่ามาแล้วพลอย
ใส่ไหม
ฮะ
ใส่ไหม
ไม่ได้ใส่ไมค์อยู่คนเดียวเลยไม่ได้ใส่ไมค์
มันสิมาด่ามาก มันสิมาด่ามากกรณีกินกล้วยหลวง แล้วกูสิเงียวก่อน
โอ้ยเบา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  เห็นไหมเห็นไหมไก่แย่งกินแล้วลูกไก่แย่งกินแล้ว เอา เปื้อนพี่อ้อมหมดแล้วนี่ นี่มาเร็วนี่มาเร็วนี่ อย่าเล่นกล้องอย่าเล่น ถอยถอยถอยมานี่มานี่ เออ วันนี้ทองสุกกับพันล้านก็ควานไม่อยู่เหมือนกันนะคะน่าจะไปปลูกหญ้ากันต่อนะคะ มา เล่นเสร็จแล้วมากินกล้วยนะลูก เอาล่ะเลย กินมันจะแซ่บค่ะลูก หืมดินเต็มพี่อ้อมเลย
จอด จอด โอ้โหโอ้โห
ป้าถือ
อีหยัง
ถือกล้วยมาด้วยหนูกล้วยอยู่นู่น
บ่เขาสิว่ากูกินของหลวง ศูนย์ ใส่กล้วย
นู่นอยู่บนโต๊ะ
เอากล้วยมาส่งในสินะ เอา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  เติมเสียงดังสิเติมเสียงดังสิ ลุกดาบเลยมันนี้
เก่งมากหมดแล้ว รอพี่คำล่าเอากล้วยมาให้รอพี่คำล่าเอากล้วยมาให้ รอพี่คำล่าเอากล้วยมาให้ลูก มาอยู่ในถุงอ่ะ โอ้ยหมดแล้วรอพี่คำล่าหนุนหนุนป้าจิ๋มมาแล้วป้าจิ๋มมาแล้วป้าจิ๋มมาแล้ว ไม่มีคำล่าเพิ่งมานะคะไม่มีคนช่วยอ้อมถือป้าเดี๋ยวรอก่อนกล้วยอยู่กับคำล่า
เอาเปลี่ยนให้ ด่ามาให้ฟังอยู่
เดี๋ยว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 
อยู่อย่าตีง
ได้กินกล้วยด้วยเนี่ยเดินวนอยู่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเบ้าลูก
เฮ้ย
เดี๋ยว ค่ะน้องพลอยล่าเริงดีค่ะ
อยู่อยู่อยู่ อยู่ถอย นี่สิโพดโพดปานนั้น
เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ ล่า
เกมเกมอย่าดื้อนะ
ถือถือกล้องให้ก่อน
จิม
จิ
กล้วยไม้ ไม่
ป้าอย่าเพิ่งป้า
ถ้ากันโอนอัวแต่พันนี้อยู่อย่า
เอา
อย่าลักกล้วย
ทั้งป้าทั้งหลานเออเอา
โอ้อย่าโจกคอยอย่าโจกคอยอย่าโจกคอย โอ้ย
โอ้ยป้า
เอาไปแล้ว
ทุกคนแย่งคำลา
ไปแล้วบัดนี้ไปแล้วได้ มีโจรลักกล้วยมีโจรลักกล้วยไปแล้ว จิ้มเออเอาเอาเอาอาปากคบหัวกูซะเนาะ กัดหัวกูได้บาดนี้เอา โจรลักกล้วยโจรลักกล้วยมีโจรลักกล้วยโจรลักกล้วยไปแล้วโจรลักกล้วย
เก่ง โอ้ยโจรขโมยกล้วยนะคะ
โจรลักกล้วยไปแล้ววีหนึ่ง
เอาเอาแบ่ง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 กันกินเอาเอาชอบให้ป้อนสปาเก่งมากโอ้ยป้า
เออเอาเอาเอา บ่แล้ว กัดหัว
แบ่งแบ่งกินแบ่งกินค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
แล้ว ระวังหัวคำล่านะป้านะ เอาเอา ก็อย่าเอามือมาสิ โอ้เนาะเอาขึ้นสูง สูงไป โอ้จังไดจังไม่คนป้อนปัดเด็กหน่อยบัดนี้อิจฉาหลานบ่ เอา เอา ไหนดูลิ้นดูปากดิ สูงสูงอ้าปากสูงสูง โอ้อย่ากัดหัวกันเด้
พลอยเอากล้วยไปแอบกินคนเดียวแล้วค่ะไปเล่นทรายด้วย
โอ้ อันนี้นี่นี่สิทางตาข่อยนี่ เอา แซ่บบ่ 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 แซ่บเนาะ เมื่อเลยได้บัดนี้ เมื่อเลยได้พ่อยรักไปหวีหนึ่งเอาพ่อยมันรักไปหวีหนึ่งแล้ว
โอ้ย อ่ะพลอยรักรักกล้วยป้าไปเตะ
เออขโมยกล้วยป้าจิ๋มไปแล้ว หมดแล้ว พุ่นเอาไปเสี่ยงซ้ายๆไปพุ่น
หมดแล้วป้า หมดแล้วค่ะคุณป้ากล้วยไม้หมดแล้วค่ะ
มันเหมิดแล้วมันมีแต่ถุงนี่เห็นบอนี่ ห่วยดราม่า ผู้ใดว่าคำหลาลากินกล้วยสร้าง มาสร้างว่าเถอะเกิดความน้อยอกน้อยใจที่แรกว่าสิบ่ลงมาดอก เพราะว่าน้อยใจมาป้อนกล้วยสร้างก็มีคนบอกว่ายักยอกของหลวงพะนะว่า
หมดแล้ว
ยักยอกหยังภาษากล้วยหน่วยเดียวก็ให้กันกินเนี่ยก็สิบ่ได้ติ เนาะพลอยเนาะ พลอยห่วงไหม ห่วงกล้วยไหม เอา ยกกลุ่มนะยกกลุ่มนะ ยกหัว ทูน ไปเรียนใช่บัดนี้ก็มาวานใส่คนบัดนี้
เจ้าก็ไปแบกหญ้ามาให้วะกล้วยหมดแล้วนู่นนู่นเขาตัดหญ้าไว้ตรงนู้นแล้ว
ไหน
หญ้านั่นน่ะไปต้นหญ้าเนเปียน่ะ ฮะ
ลูกกินดอกมันมีคนหยอกมัน
เห็นคนไม่กิน
มีคนหยอกมันไง
ทำไมอ่ะ อ่า
กล้วยมันหมด
เอ้าเล่นดินด้วยกันสองคนแล้วเอ้าป้าหลานเอ้า
โอ้เสียละเอาตะขอไปไปใส่โอ้หลุดเพิ่นนะวะ จิ้มดึงตะขอหลุดเลยเพิ่นนะวะ
พลอยชักสีหน้าเดยโดนลักกล้วย
เด็กครับ
กล้วยหมดแล้วค่ะกล้วยหมดแล
เด็กหน่อย้ขโมยกล้วย
ว หลานพาป้าเล่นใช่ไหมนี่ว่าแม่นป้าพาหลานเล่นได้นี่
ก็ปันกันล่ะ
อาบน้ำเสร็จต้องปะแป้งชุบแป้งทอดนะคะ
สองตัว ก็ปันกัน เอา พลอยเอากล้วยไปซ่อนไว้ทำไมในทรายนั่น ฮะ
โอ้ย อย่าบ่นอย่าบ่นเดี๋ยวสักวันหนึ่งคนที่ว่าเขาก็จะหันมาขอโทษเราเองแหละ เรื่องลักกล้วย
ขอบคุณที่จะมาขอโทษผมกินกล้วยหน่วยเดียวว่าผมยักยอกของหลวงมันโพดไปดอก
เอาเขาอิจฉาหน่อยเจ้าได้กินของหลวง
โอ้ย
โอ้ย
อันไม่ใช่นะ เขาบอกว่ากินเลยพะนาวะถ้าย่ากินได้ก็กินเลยพะนาวะ
เออ เออ
กินเลยพะนาวะไม่เป็นไรพะนาวะ อันเฮากินนะเฮาสร้างความสนุกมวลซืนเฮฮาให้ให้พี่น้องได้หัวแม่นบ่
จ้ะ
เออสร้างความเฮฮาสร้างความตลกเพิ่นมาด่ามาว่ายักยอกของหลวงกินกล้วยหลวงพะนาวะ งืดคัก เดี๋ยวสิไปบอก เอฟ ซี ข่อยก่อน
ใคร เอฟ ซี เจ้า
พูดแล้วอยู่หน้าห้านหมอลำผุนบ่อื่นบ่อยากผู้สาถาอยู่พุ่น
จ้า เออเอาได้ถูสักหน่อยก็ยังดีนะลูกนะเอออ่ะ โอ้ยชอบถูป้าจริงๆเลย
ขยะอยู่ตรงไหนนี่
ชอบภาพนี้มากเลย สวยมากอาหลาหล่อมากเลยยิ่งชุบแป้งทอดยิ่งหล่อนะลูกนะ ยิ่งชุบแป้งทอด เขาห่วงให้ช้าง คำล่าเขาบอกเขาห่วงให้ช้างกินคำเดียวก็บ่ได้ เจ้าสิมาเบ้าเล่นเบ้าหัวบ่ได้ได้
โอ้ขอโทษสนะ หวงกับหวงโพดหวงโพดเนาะโอ้ยผมปลูกให้อยู่ดอกครับผมปลูกเป็นสวนพูนกล้วยนะ บ่เห็นบ่ผมปลูกว่าให้สร้างอยู่ ไข่คนกับสร้างก็คือกันลาสร้างก็ได้กินคนก็ได้กินก็อยู่น้ำกันเนาะพ่อยเนาะ
อาหารคนอาหารช้างเนาะเราไปปลูกต้นโกโก้เดี๋ยวรอให้พลอยโตไปกินโกโก้กันนะลูกเนาะ
อืม แมนบ่พลอย อย่าเป่าซ้ายลูก แมนบ่ครับ แมนบ่ โอ้ย
ชอบหยอกนะลูกนะ
อ้วนเอาอ้วนเอาอ้วน
ชอบหยอกนะ
ดิกดาก ดิกดากเนี่ย ดิกดากเนี่ย คันกินกล้วยมันผิดก็ขอโทษขออภัย
จ้า
เอ อ ขน้อยสมควรตายเป็นร้อยร้อยครั้งแต่ครั้งนี้ขอไว้ก่อน ลูกน้องพลอย
ไหนลูกน้องพลอย
นี่ไงมานอน
โอ้ยดู
ลูกน้องพลอยมานอน
ลูกน้อง ลูกน้องอะละพลอยมานอนรอตรงนี้นะคะ ไหนพลอยมากอดปลอบใจพี่ล่าหน่อยเร็ว หนูแบ่งกล้วยให้พี่ล่ากินเองครับบอกสิ หนูแบ่งกล้วยให้พี่ล่ากินเองครับเอากอดกันกอดกันเอากอดปลอบใจเอากอดปลอบใจเอากอดปลอบใจ
รักกัน รักกันก่อน รักกันก่อน รักกันก่อนจุ๊บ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 เอาเหรอจุ๊บจุ๊บเหรอ
โอ้ย เหม็นใช่ไหมพลอยเหม็นปะ
บ่ได้อาบน้ำเนาะ
เหม็นปะ ใครไม่อาบน้ำ
โอ้ย
อะล่ะอาบแล้วใช่ไหมใช่ไหม
ไหน ไหนไหนอาบตรงไหน ไหนอาบตรงไหนโอ้ยหันก้นมาอีกแล้ว หันก้นมาให้ดิก้นดิก้นมัน
โอ้ยกลับบ้านไปดินเต็มตัวทุกวันเลยนะคะมาหาพลอย
อืม ป้ากล้วยไม้ ทำไมพาหลานไปเล่นฝุ่น หืม อะไร อย่ามาจกกระเป๋าหูได้ไม่มีเงินนี่เอา เอาเอาไปซื้อเอา
ซื้อกล้วย
แต่ละคนเนาะ เบิ่งสะบัดสะบอม โอ้บ่
พลอยหนูอยากกินอะไรลูกพลอย
ไม่สมกับพี่เดียวอาบน้ำให้เลยไม่สมกับควานพี่เดียวอาบน้ำให้เลย
หนูอยากกินอะไร หนูอยากกินอะไรบอกสิ บอกพี่ล่าสิพี่ล่าจะไปเอามาให้กิน อยากกินกล้วยอีกเหรอ ขโมยกล้วยกินอีกแล้วลูก หาอะไรลูกหาอะไร
นี่ดูมีหาวหายยัง หมอนัทบอกว่าจะไม่มาฉีดเกือบอภอยโดนฉีดยาแล้วคุณหมอบอกว่าจะมาฉีดยาให้อภอย
ดูท้องนะคะดูท้อง ท้อง
คุณหมอบอกว่าจะมาฉีดยาให้อภอยเพราะว่าอภอยมีเหาอภอย
ท้องใหญ่มาก
เหาหายยัง
หายแล้วพี่เดี่ยวบอกว่าหายแล้ว
ไหนดู หายแล้วเหรอ ไม่มีแล้วเหรอพี่เดียวขาดออกหมดแล้ว
อาบน้ำทุกวันมันก็หายเอง
นะ ป๊าดคือเดี๋ยวมีความสุขแต่บัดนี้
มีนักร้อง นักร้องข้างบ้านบัดนี้
นั่น ก็สมกันดีเนาะช้างสองตัวนี้เนาะ อืม
ได้ข่าวว่าป้าจิ๋มติดน้องพลอยจนไม่ยอมนอนเลยเหรอคะแล้วเมื่อคืนแยกกันนอนป้าจิ๋มได้นอนไหมคะ เมื่อคืนแยกกันนอนบอกพี่เดียว แล้วพลอยจิ๋มนอนเปล่า
ไม่นอนนอนหรอกมันห่วงตัวเล็ก
อ๋อเป็นห่วง เป็นห่วงพลอยเหรอ
อืม
พลอยติดจิ๋มโอ้ยติดจิ๋มป้าจิ๋มติดพลอยมาก
อืม
เขาก็จะคอยเอิดดู
อืม
พลอยไม่เป็นไรหรอกเนาะป้ามีแต่ป้านี่แหละห่วงหลานห่วงหลานนะลูกเนาะ
นอนคืนหนึ่งสามสี่รอบ
พลอยพลอยนอนวันละสามสี่รอบติดตอนคืน
นะ นะ
คุณคุณป้า
นี่ดูนี่ดูสิ
คุณวิวัฒนาชื่อเล่นชื่อจิ๋มเช่นกันเหรอคะ
ดูสิ อุ้ย
อย่าตะโกนดังใช่ไหมคะเดี๋ยวจะดุ้ง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่ไงฟันมัน อุ้ยนี่ไงฟันมันอ้อม อ้อมนี่ไงฟัน
มีการวิ่งตัดหน้ากลับบ้าน
มัน มันบันดาลบันดาลนี่ดูฟันนี่เห็นฟันยังเห็นฟันยังนี่ไง
ดูฟันฟันคน
เห็นฟันนี่
เห็นแล้วโอ้ยอภอย
ดัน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 ปะทะปะทะกำลังปะทะกำลังช้างสองตัวปะทะกำลังกันหยิกดากหยิกดากอ้วนๆนี่ หยิกดากอ้วนๆหยิกดากอ้วนๆหยิกดากอ้วนๆฮะ
เดี๋ยวพลอยหยิกดักพี่ล่าคือกันได้
นี่ไงอ้าอีกแล้วนั่นฟันนั่น
มันจะหลุดแล้วด้วยนะ
นั่นฟัน เออ
ใช่ไหมข้างบนอ่ะ มันจะหลุดแล้ว
มีกล้วย มีกล้วยด้วย
โอ้ยพลอยหนูรู้ไหมพี่อ้อมเปื้อนกลับบ้านทุกวันเลยเด้นี่
นู่นไปหยอกอ้อมไป ถอย เออซาวเลยซาวไปเลย
อย่า
ถอย
อย่า
ไหนหัด bye bye สิลูกหัด bye bye เป็นยังลูก
ยังยังได้สองวันยังไม่เป็น
กำลังหัดทำสองวันบ่
มันจะเล่นเราแล้ว มันมามันเตรียมตัวแล้ว จะเล่นเราแล้ว
เดี๋ยวมันเปิดใส่นี่เปิดใส่นี่มันดันสูงมันตะเลิดเลยนะ
นั่นแหละ ถอย
อย่าไปเออทีนี้บอก
ถอย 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 มันกลัวแต่เดี่ยวนะ ไม่กลัวเราเลยมันกลัวแต่เดี่ยว
เมื่อกี้มันเป็นฟันน้ำนมหรือมันเป็นเศษอาหารลาที่ว่าจะหลุดนั่นที่ทำท่าจะหลุดนั่น
กล้วย
เอาเตี๋ย
ติด
<laughs> อ๋อตัวกล้วยติดฟันซอกฟัน
กล้วยติดซอกฟัน
เศษกล้วยติดซอกฟัน
แต่ฟันนะแข็งแรงอยู่
อ๋อ
ทำเป็นถอยถอยมาอยากมาหยอกอยากมาเล่นกับเขา
ใช่ค่ะน้องพลอยชอบแกล้งพี่คำล่าแล้วก็คำล่าก็ชอบแกล้งพลอยค่ะ
ทำเป็นถอยถอยก้นมา
ชอบหยอกกันนะคะ แล้วก็จะหยอกเฟิร์นอีกคนนึงนะคะตัวเท่ากันบ่ถึงชอบหยอกกัน ชอบหยอกกันดีมากเลยนะคะสองคนนี้ แต่กับอ้อม เหมือนอ้อมเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเขาก็เลย
บ่แม่นดอก
เหมือนไม่ค่อยหยอก
คนบ่มีเสน่ห์
จ้า
คนขี้ฮ้ายช้างก็บ่เข้าหา
จ้า เนาะเอาละพอเนาะเอาละพอนะ พี่เอามาหาหนูทุกวันเลยทำไมพลอยจะไม่รัก
หยอกมันได้อยู่แต่อย่าอย่าให้เปิดอย่าหยอกแบบมันเปิดเมื่อกี้มันดันสูงมันอันตราย
อืม
เออหยอกแบบนี้หยอกได้
หันก้นมาทำไมหันก้นมาทำไม
แต่ยกมือใส่หน้ามันมันมันจะดันใส่
อันนี้มันเล็กเล็กเนาะที่เดียวเนาะ
เออ เล็กมันยังไม่รู้ กำลังเรียนรู้
น้องพลอยงาออก น่าจะเป็นขนายมากกว่านะคะไม่น่าจะเป็นงา ใช่ค่ะคำล่าว่าบาปอ้อมมากเลยค่ะพี่นฤมล บาปมาก เดี๋ยวโทรศัพท์น่าจะร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะทุกท่านเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ วันจันทร์นะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายพี่อ่าพลอยพี่ออมกลับแล้วนะ บ๊ายบายกลับแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ